ชาวโรฮิงญาเนี่ยเขามีกรรมอะไรทำไมเขาถึงถูกรัฐบาลพม่าเนี่ย ไม่ให้สัญชาตินะครับแล้วก็จำกัดสิทธิ์ต่างๆจน ดูแล้วน่าเวทนาเหลือเกิน สวัสดีครับณัฐภูเบศร เมธีรัตน์วรกรจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ครับผม สอนการสวดมนต์ที่ถูกต้องชีวิตเปลี่ยนทุกคนสอนเรื่องกฎแห่งกรรมสอนการภาวนาเจริญสติที่ถูกต้องนะครับการเดินจงกรมที่ถูกต้องการทำวิปัสสนากรรมฐานที่ถูกต้องนะครับอันนี้แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ท่านถามถึงว่า <coughs> ชาวโรฮิงญาเนี่ยเขามีกรรมอะไรทำไมเขาถึงถูกรัฐบาลพม่าเนี่ย ไม่ให้สัญชาตินะครับแล้วก็จำกัดสิทธิ์ต่างๆจน ดูแล้วน่าเวทนาเหลือเกิน นี้ขอเรียนให้ทราบถึง ข้อมูลสั้นๆของชาวโรฮิงญาว่าชาวโรฮิงญาเนี่ยก็เป็นชาติพันธุ์หนึ่งในประเทศพม่า ซึ่งผมว่าน่าจะมีอยู่น่าจะประมาณร้อยกว่าชาติพันธุ์นะครับในประเทศประเทศพม่าในไทยก็มีเหมือนกัน เรามีไทยมอญไทยมุสลิมอะไรอย่างนี้ก็รวมรวมๆกันก็ถือว่าเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับแต่ในประเทศพม่านั้น ชาติพันธุ์ต่างๆนั้น ก็มีสิทธิมีเสรีภาพ ครบนะครับเว้นอยู่ ชาติพันธุ์เดียวก็คือโรฮิงญานะครับโดยชาวพม่าเองเนี่ย เขามองว่าเป็นมุสลิมที่เป็นชาว เขาเรียกว่าเบงกาลีนะครับเขามองเบงกาลีมาจากคำว่าอะไร มาจากบังกลาเทศนะครับมองว่า อพยพมาจากบังกลาเทศอะไรแบบนี้นะครับ เขาก็จะพยายามที่จะกีดกันทุกอย่างทำให้ความเป็นอยู่ของชาวโรฮิงญาเนี่ยมีความอดอยาก นะครับแล้วก็สัญชาติพม่าก็ไม่ได้นะครับเขามีกฎหมายที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนักว่าใครที่เกิดตั้งแต่เมื่อนั้นเมื่อนี้คือตัดเลยสัญชาติไม่ให้เลยแล้วก็ดันให้ชาวโรฮิงญาเนี่ยไปอยู่ในเขตที่ทุรกันดาร ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่ คือมันดูแล้วเนี่ยคืออดอยากแล้วก็การทำมาหากินเนี่ยน่าสงสารนะครับเป็นได้เพียงแค่กุลี นะคนที่จบสูงๆ คือคนที่เรียนเก่งหรืออะไรเงี้ยก็ แทบไม่มีโอกาสเลยนะครับแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะได้ลุกขึ้นมามีปากมีเสียงอะไรกับใครเขา นั้นถามว่าเกิดอะไรและเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของศาสนาคำสอนของ ศาสนาเราเรื่องของกฎแห่งกรรม ก็มันเกี่ยวข้องนะผมดูแล้วสถานการณ์บ้านเมืองเราเนี่ยครับ ผมอยากจะเรียนว่า ความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีคนเยอะเยอะมากๆที่มีความเข้าใจผิด นะครับว่า และแล้วเป็นเครื่องมือคนไทยเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มของคนรุ่นใหม่นะเป็นเครื่องมือให้ ให้ ให้ชาวต่างชาตินะโดยเฉพาะ ประเทศ จะว่าไงดีเอาเป็นว่าประเทศมหาอำนาจบางประเทศแล้วกัน ไม่อยากจะพูดกล่าวหาอะไรที่มันตรงเกินไปเพราะว่าผมสอนธรรมะนะไม่กันนี้ก็ขอบอกว่าประเทศมหาเขาเล็งไว้แล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพเบอร์หนึ่งเลยนะครับเบอร์หนึ่งเลยนะครับเขาต้องการเนี่ยที่จะเข้ามาทำการ sanction นะครับหรือแทรกแซง ในกิจการบ้านเมืองกิจการเศรษฐกิจภายในทำไมทำไมเขาถึงทำแบบนั้นเพราะว่าเขาต้องการผลประโยชน์ในประเทศ เกี่ยวกับโรฮิงญานะอย่าใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมพูดไปเรื่อยๆเขาต้องการผลประโยชน์ในประเทศไทย อันนั้นแต่ว่าปัญหาคือสถาบัน พระมหากษัตริย์เป็น สิ่งที่ กีดกีดขวาง การเข้ามาแซงชั่นของเขานะครับแล้วก็ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่กีดกันพวกเขาทำให้เขาเอาระบบของเขาเนี่ยมา ใช้กับประเทศไทยได้ไม่ได้เต็มที่ดังนั้นเขาจึงวางแผน วางแผนที่จะค่อยๆทำเขาทำมานานมากแล้วครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยต้องต้องล้มคลืนลงมาโดยเขาต้องพยายามทำลายสถาบันหลักๆนะแล้วก็ ใช้วิธีหลายๆอย่างเพื่อที่จะปลุกปั่น ทำโดยการใช้ข้อมูลเท็จมากมายมาทำลายเบื้องสูงของเรานะครับคนที่ไม่รู้ก็เป็นเหยื่ออยู่ทุกวันนี้โดยไม่ไม่ทราบเลยว่า สิ่งเหล่านี้ มันเกี่ยวข้องกับประเทศมหาอำนาจยักษ์ใหญ่นี้นะครับ <coughs> คนรุ่นใหม่เนี่ยถูก คนกลุ่มหนึ่งในประเทศไทยนะครับซึ่งมีไม่มากหรอก เป็นกลุ่มที่มีอำนาจนะครับแล้วก็มีฐานทางการเงินสูงพยายามที่ จะใช้คือก็ไปเข้าร่วมกับทางประเทศมหาอำนาจแล้วก็พยายามที่จะ discredit นะครับเรามีสามเสาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับคือถ้าเสาใดเสาหนึ่งเริ่ม ล้มลงมาเนี่ย ก็จะทำให้เสาทั้งสามเสาล้มไปด้วยดังนั้นผมจึงต้องมาเตือนพวกเรานะครับที่ไม่มีความรู้จริง ท่านท่าน ท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ ท่านที่ไม่เคยรู้จักผมมาก่อน แต่ท่านสงสัยว่าผมพูดเรื่องอะไรเนี่ย และผมเป็นใครเนี่ยท่านไม่ต้องหาคำตอบครับ แต่ท่านไปหาความตอบความจริง จากสิ่งที่ผมพูดว่าจริงไหม นะฮะเพราะว่าผมสอนธรรมะผมมีความเป็นกลางและผมไม่ตำหนิไม่ตำหนิใคร นะผมรู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรผมไม่ใช่คนโง่นะครับผม ผมมีความรู้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวแล้วฮะก็พูดตรงๆว่าผมไม่ใช่คนโง่ผมรู้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองการต่างประเทศเป็นยังไงแต่ความที่ผมมาสอนธรรมะผมได้เปรียบอย่างหนึ่งคือผมรู้จักความเป็นกลางนะครับผมจึงมองออกนะครับเหมือนผมจึงมองออกว่าสถานการณ์บ้านบ้านเมืองเนี่ย มันถูก ใครแทรกแซงนะครับผมไม่ใช่คนที่นั่งสวดมนต์อย่างเดียวนะครับผมมีความรู้อยู่ดังนั้นก็ต้องบอกว่า มันมีภาพชัดเจนนะแล้วก็อย่างเช่นสิ่งหนึ่งที่ ประธานาธิบดีของประเทศ นายกรัฐมนตรีของประเทศเยอรมันนะครับ ท่านท่านก็ด่านะด่าไปทาง ยักษ์ใหญ่ของโลกว่าเป็นทรราชเลยนะครับ เพราะว่าเข้าเอาตัวเองเข้ามาแซงชั่นประเทศต่างๆจนมีฐานทัพไปทั่วโลกกว่าแปดร้อยฐานทัพได้เพราะว่าต้องการจะ ยึดโลกนี้พูดง่ายๆแต่เป็นสงครามเย็นเงียบๆเกมมันอ่านไม่ยากหรอกครับ เราดูนะครับประเทศไหนเป็นมิตรกับเราประเทศไหนไม่ใช่มิตรคราวนี้ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเบอร์หนึ่งแต่ปรากฏว่าประเทศไทยมีความแข็งแกร่งมาก ในเรื่องของสถาบันนะครับก็พยายามที่จะหาเรื่องโกหกผมพูดผมพูดชัดนะ หาเรื่องโกหกทุกอย่างมาร่วมกับคนไทยบางกลุ่มเพื่อที่จะทำลาย สถาบันทั้งสามสถาบัน นะครับในและเราก็จะสังเกตดูไหมครับ แต่ละอย่างที่ถูกกล่าวหามาก็ สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่ละเรื่องแต่ยังมีคนจำนวนมากที่ไม่เข้าใจ ในเรื่องตรงนี้แล้ว พากันจับกลุ่มกันเข้าไปโดยที่ไม่เคยถามผมบ้างเลย นะแต่บางคนที่เป็นลูกศิษย์ ส่วนใหญ่นะครับลูกศิษย์ผมเนี่ยจะ จะจะรู้นะฮะเพราะว่าผมสอนนะครับจนทุกคนมีจิตที่เป็นกลางคราวนี้เข้ามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่า ชาวโรฮิงญาเกี่ยวอะไรยังไงเกี่ยวครับเพราะว่า กรรมเหตุของกรรมที่เขารับก็คือการที่เขาเนี่ยจริงๆเขาเคยมีประเทศมาก่อนนะครับเขา เคยเป็นคนที่อาจจะมั่งมีมาก่อนแต่ว่าด้วยความโลภบ้างด้วยความ อำนาจบ้างบ้าอำนาจบ้าง วันหนึ่งก็ ต้องตายไปใช่ไหมครับทุกคนตายไปกลับมาเขาจับกลุ่มครับให้มาเกิดในชาติพันธุ์ที่เรียกว่าชาวโรฮิงญานะครับซึ่งสิ่งที่เขาเคยได้ เรียกร้องอะไรในสิ่งที่ผิดได้กระทำการถึงเป็นฉ้อราษฎร์บังหลวงยึดของประเทศคนเหล่านี้บางคนเป็นถึง เป็นถึงนายพลมาก่อนนะครับตายแล้วก็มาเกิดเป็นชาวโรฮิงญา นั่นคือสิ่งที่ผมขอเตือนทุกท่านว่าใครที่ จับจ้วงใครที่คิดไม่ดีต่อคนที่เขามีอำนาจมีบารมีมากกว่าเราพวกเราต้องคิดเยอะๆนะครับเพราะว่านี่คือผลกรรมว่าทำไมเขาถึงไม่มีประเทศอยู่ทำไมเขาถึง เลื่อนลอยทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับคุณจำไว้เลยนะครับจับจ้วงสิ่งที่เขามีบุญบารมีสูงกว่าเราผู้ที่มีตำแหน่งเขานั่งทำงานอยู่เขาสวดมนต์อยู่เขาสวดมนต์เขาทำกรรมฐานอยู่จำไว้เลยว่า ถ้าเราไปแตะต้องผู้อื่นซึ่ง มันขัดต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าให้อยู่กับตัวเองใช่ไหมครับเราไปแตะต้องผู้อื่นโดยอารมณ์โทสะโดยความรู้เท่าไม่ถึงการเมื่อนั้นเตรียมตัวนะครับว่าใครตาบอดหูหนวกอีกห้าร้อยชาติเราก็จะต้องเกิดมาตาบอดหูหนวกครับสวัสดีครับ